สวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับ มาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะพามาอยู่กับตลาดนัดบ้าน หนองขาม ตำบลคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับเป็นตลาดนัดเก่าพี่น้อง ครับ นี่ตรงกับเช้าวัน จันทร์ครับที่7 เมษายน 2568 ครับ นี่ครับมาเบิ่งหัวในห้อยเพิ่นกำลังเอาหัวเอาควายเข้ามาครับวันนี้ตลาดฝนตกครับอากาศทุ่มเย็นดีอยู่ เพิ่นเอาหัวเพิ่นกำลังเอาลงอยู่ครับเนี่ยเป็นแม่ลูกคุณต้นเนี่ย ราคาเบิ่งครับผม จะถามราคาเบิ่งว่าจิเป็นได เป็นแม่ลูกเลยเนี่ย เท่าไหร่ในแม่ห้อยเนี่ย
28,500ครับ
แม่ลูกตีลูกตัวผู้ลูกตัวแม่
ลูกตัวเมีย
โอ้แม่ก็ทับยัง
ยังครับ
เป็นลูกแรกลูกสอง
ลูกแรก
28 28,500 ลูกตัวเมีย
ใช่ครับ ลูกตัวเมีย
เอาหน่อยบอกเบอร์ดู
065
065
252
252
5132
5132ห้อยตอก
ครับ
ครับผมเอาครับโอ้กินยาดีเท่นห้อยตอก
โอ้ยกินยาตาจัน มันมีดมบ่นะ
<laughs> อันนั้นของเจ้าตัวนึงบ่น่ะพูดน่ะ
ตัวพ่นตัวพ่นกว่าครับ
ตัวเสามาเสานี่แม่นบ่เนี่ย
พ่นตัวอีเหลียงพ่น
ทุนคู่เท่าไหร่คู่พูดล่ะ
พ่นเสียว18,500ครับ
สองแม่ลูกเนี่ย
แม่ลูก
โอ้18,500เอาไปเบิ่ง นี่อีกคู่นึง
แมนอันนั้นพ่แมนครับอันนั้นพ่แมนแมนต้านพ่แมนลูกนี่ครับ
อันนี้แม่น เอาแล้วก็
โนโฮง
อันนี้18,500น้อยตอกเนาะ
18,500
ลูกตัวผู้ตัวแม่เนี่ยเอ้ย
ตัวผู้
ลูกตัวผู้ 18,500ลูกผู้ลูกแรกวะอย่างเงี้ย
ครับ
นี่อีกตัวหนึ่งครับของเขาให้ตอกคือกันเนาะให้ตอกเนาะ
ครับ
ครับผมเอาขอบคุณครับ เป็นลูกแรกเหรอวะนี่ให้ตอก
ครับลูกแรกครับ
เนาะ สดๆอยู่เนี่ย
สดดี ตัวนั้นลูกนี้ตัว
ตัวพื้นของไผ่บุญเนี่ย
นั้นใครบุกครับ ผมตัว28
ขายกันแล้วที่พ่อเนี่ย
ขายแล้วขายแล้ว
12เสีย
12 2,500
12,500 2,500ยังว่าไม่สาวเลยเนาะ
มันมีนางน้อย
นี่ครับราคาขายแท้เลยเนี่ย วันจากปีเราเนื้อเนี่ยปีชนปียังเนาะ
2,500 ขาย มันใกล้ส้นปีละมั้งว่าหน่อยตัวนี้
มัน อ้วนดีเนาะ
อ้วนดีมันเริ่มมีตัวน้อยนึงแล้วนี่ของหันอ้วน
ได้เนื้อได้หนัง ครับ เอาครับที่ไทยเบิ้งเพิ่นขายกันแล้ว
ขายไปเนาะ
เพิ่นขายกันแล้ว12,500อันนี้อันทั้งบนนี่ได้เท่าไหร่เนี่ยของพวกบนเนี่ย
หมดนั่น40,000ว่าซั่น
เจ้างามๆแม่ลูกเนี่ย แม่ลูกเท่าไหร่เนี่ยพ่อเนี่ย40,000ถ้วนเด้ โอ้40,000ถ้วน ตัวนี้ขายแล้วเนาะนี่เนาะ
โอ้ยใครจะไปส่งเนาะ
ตัวนั้น40,000นี่พ่อตัวข้างบนลูกแม่ลูกข้างบนนะ
40,000 40,000
เป็นลูกแรกเนี่ย
ครับ
ลูกตัวเมีย
เฮ้ยลูกสองลูกสอง
โอ้ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
แม่เขาทับยังให้ได้ทับหรอกเนาะ
ยัง
เอาเพื่อพ่อบอกเบอร์ฝากเบอร์ไหมตัวแม่ลูกอ่ะ ฝากเบอร์
แม่ลูกโอ้ยบ่ฝากครับขี้ค้านไปส่งไกลเว้ย
บอกฝากเบอร์โทรศัพท์ไหม บอกฝากค่ายไปส่งไกลเนาะโอเคครับ
ไกลกระดอกเดียวเว้ย
จากเหลียวหาอยู่ใกล้ๆมีขายเอามาเป็นจังครับ ไทยเบิ้งครับคุณทองไว้40,000ครับผมเอานี่ไทยงามๆ ครับวันนี้มาอยู่กับห้อยนี้ห้อยนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เปิด3,500
เท่าไหร่เนี่ยคู่เนี่ย
3,500 13,500
13,500ผู้สาวเตี่ย
ผู้สาวทั้งคู่
ราคาก็คุยได้
คุยได้แต่ว่า
คุยได้สองตัว
ถ้า ไปส่งไก่ก็ ส่งไก่ส่งฟรีก็ได้อยู่
ส่งไก่ส่งฟรีก็ได้อยู่
ถ้าส่งไก่ก็
คันส่งไก่กับว่าราคามัน
โอ้ราคาไม่ครับ
13,500ตกตัวละ6,500แล้วเนี่ยห้อยนี้
ตัวนั้นเพิ่นให้เกือบ7,000แล้วครับตัวนี้
ขายคู่กันไปเลย
แยกแพ็คคู่แพ็คคู่
แพ็คคู่
นี่ครับของห้อยนี้ครับ13,500ราคาเปิดตัวเมียเด้อครับยาวดีตัวนี้เนาะ แต่มีตรงไหนอีกอ่ะ มีตัวไหนอีก
แม่นางจ้ะผู้น้อย
ผู้น้อยตัวนี้4,300ลองอยู่เนี่ย
จ้า
แม่นไปใส่อะไรเนี่ย
แม่มันไปเที่ยวแล้ว
4,300กำลังลองอยู่เนาะ ลองอยากนม ตัวนี้ได้ที่เนี่ย
แม่นางนี่เปิดไว้เท่าไหร่5,500 15,500
15,500ควรดีเนาะ
จ้ะหนังดี
เอาให้นี้บอกเบอร์
083
083 857
857 4160ค่ะ
ครับให้นี้เนาะ
ขาวหน่อยน้ำแน่6,500
อันนี้4,500
15,500
15,500บ่ได้พ่อผิด
ขาวว่า6,500
ตัวขาวนี่6,500 16,500ตัวขาว โหเป็นวัวแม่สาวเนี่ยพอใช้สวัสดีครับ
บ่ครับงัวห้างลูกเพิ่นเอาลูกออกไว้
วัวลูกนึงเดีย
ครับมันบ่ขึ้นหรอกเพิ่นแยกลูกออก
มันก็ธรรมดาเนาะมันลูกมันหลายเนาะจีนมห้องใส่เนี่ยพอใช้นะ
ห้อง20,500ครับ
22,000กับ500นี่ราคาห้องโอ้ตัวใหญ่ดีเนาะ
ครับ
อ้าว
แต่ดูดนมบ่มีน้ำมาเพาะ 20,500
8,000นี่คือธรรมดาเนาะ
เจ้ามาให้หลายก็เขาเถอะ
8,000นี่นะ
เจ้าให้18แล้วนั่นเขาคือให้ข่อย16นึง เจ้าให้ข่อยเขาหลายก็เขาพอ
ให้นะเนาะ
บ่ทันให้ดอก
สูงดีนะ
8ให้จะเป็น
เจ้าให้หลายก็เขาอยู่
เนาะ นี่เนาะจะไปเฮ็ดแนว
บ่ผมก็ว่าที่เอาไว้ถ้าไปเลี้ยงเราพ่อ
ใหญ่ดี
เสียดายมันแม่
เอาพอใช้บอกเบอร์แนว ครับ
0957401232ครับ
พอใช้เนาะ
ครับผม
มาตัวเดียวที่พอโอ้แข้งขาดีหนาดีไว้สูงกว่าประมาณ 140
แข้งขาดีโพดพอบแต่ว่าหีบ่มีหมอยวะ
45บวกลบ <laughs> เอ้ยพอก็ได้เนาะ
เอาต้องมาบอกไว้วางสัก
เป็นคู่ของมันเดีย ขายเท่าไรก็แม่ลูกเนี่ย
14,000ครับ
โอ้ยลูกตัวแม่
ลูกแม่ยังดียังแต่บักโตดน้อยพูละ
สองตัว ใส่ตัวไหน
พูนบักโตดอยู่ละกกอยู่ขาพัว ว่า 5,900นั่นนะ
ใส่ โอ้ตัวยืนอยู่นะ
ครับ
โอ้ตัวนี้ขายเราบ่ที
ขายแล้วแม่ลูกเนี่ย
14,000
ครับ
ปาดเบิ่งราคาของ14,000ดู
บักไงลูกแม่ยังงามบุล่ะ
ลูกที่เท่าไหร่บุญเนี่ย
ลูกสาม
นี่เนาะ
900จ้ะ
นี่5,900ผู้บ่าวเนี่ยบ่เตี้ย5,900
ต่อเลย
มันกินยาเป็นบ่ล่ะเนี่ย
ว้ายกินยาก็กินดีอีพ่อแม่เอ้ยเลี้ยงก็ง่าย
<laughs> เออ เออขาดีเด้โยกดีเนาะ
พอได้อยู่ดอก
ขายเราติครับว่าเนี่ย7,300มาติ เอาเทียบไปเบิ่งตัวผู้ตัวแม่เนี่ยตัวผู้ตัวแม่ มันพันหยังเนี่ยชาวเรียกอีหยัง <laughs> เป็นลายจังซี่ <laughs> ลายเสือติเนี่ยเออว่าเป็นเสือโคร่ง
พันภูเขา
เออ7,000เท่าไหร่ก็ขาย
7,300
7,300ขายไปแล้ว
ขายแล้ว
เอาครับขายไปแล้วครับ ไทยเบิ้งครับเนี่ยขายไปแล้ว
ซื้อขายกันแล้ว
เจ้โอ้ขายกันดีเนาะมื้อนี้เนาะห้อยแหล่เนาะ
ครับ
ครับวันนี้ก็มี ไทบ้านมาหาหลายเนาะห้อยแหล่เนาะ
แม่นครับ ก็ได้ขายงัวเลี้ยง
ได้ขายกันอยู่เด้
ครับ
งัวเลี้ยงได้ขายอยู่เด้เนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งอ่ะ
แม่นครับ ครับ
งัวเลี้ยงก็พอมีได้ขายอยู่
ชาวบ้านชาวบ้านก็ออกมาแน่
ใช่ว่าออกมาหลายฝนมันตกมันมีหญ้าเนาะห้อยแหล่เนาะ
หญ้าขึ้นแล้วครับฝนตกหลายเทื่อแล้ว สนามก็เริ่มสีเขียวขึ้นมาหลายแล้ว
มื้อเช้านี่ก็มีฝนตกมาเนาะ ไปเบิ่งทางหุ่นกันหน้าเว้ย ครับมาเบิ่ง
มาแต่บ้านเนี่ย
เท่าไหร่นี่พ่อ ของพ่อเดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย
18,500
โอ้หนาดีเด้เนาะ 18,500แม่สาว พ่อกับห้อยเกียรติห้อยเกียรติสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ลูกตัวไหนเนี่ย
ลูกตัวแรกจ้ะ
มันเป็นลูกพันธุ์นี่หยัง
อาบาม่านอันนั้นซันเล่
เอาไล่ดู
สมกัน
ไล่ดู
ลาลูกมาลูก
คุ้นไว้บ่เป็นแม่ลูกเดีย
ลูกมาเด้อ
เอาเรานอนอยู่เรานอนอยู่
เมื่อกี้แล้วล่ะ
ให้เรานอนซะ
เอ๊ะ
นี่แม่เขาเดีย
จ้า
ลูกแรกที่ห้อยเกียรติ
ลูกแรกจ้า
ตัวแม่ที่ลูกเขาอ่ะ
แม่จ้ะ
โอ้สีแดงดีเนาะ
หูดี ทั้งแม่ทั้งลูก
หนาอึกตึก
จ้า
เปิดเท่าไหร่ให้เกียรติเนาะ
เปิดไว้ที่25จ้า
25,000ครับเอาให้เกียรติบอกเบอร์ ครับ ครับ
0934282030จ้า
ห้อยเกียรติห้อยแหล่เนาะเอาขอบคุณครับ
จ้า เนี่ยหูปวด
ได้จากเดือนละบุญเนี่ย
มันไก่แล้วแมวมันได้จับ
ข้อขาใหญ่ดีเนาะ
จ้า เดี๋ยวอยากด้วยแล้ว
อิ่มแล้วเนี่ยเอาอย่างเอวแก่แล้วเนี่ย นี่แม่เขาครับชาโลเล่ แม่ชาโลเล่ ครับ เอาโทรหาเราแล้วครับเด้อครับเนี่ย เบิ่งรอบตัวกันจักหน่อย เอาเบิ้งแม่ลูกคู่นี้ของผู้ใดเนาะเนี่ยเนาะ ของนายห้อยเตี้ย ของห้อยติครับ
ห้อยโลดนะครับหนังห้อยแล้วนะครับลองสัมผัสดูนะครับผมไม่รู้ครับราคาอะไรบ่ได้ครับ
เอาดีเพิ่นห้องเท่าไหร่บุเนี่ย โอ้ ไม่เห็นเจ้าของเพิ่นครับ พ่อกับแม่ <laughs> สักคิ้วเตี้ย
ได้คิวถาวร
สักคิ้วถาวร เท่าไหร่นี่ห้อยแวนเนี่ยสักคิ้วถาวรเนี่ย อ๋อ6,000เด้ห้อยกับพ่อต่ออยู่เด้เนาะ คือให้ต่ออยู่บ่เนี่ย คิ้วเป็นหยังหนาว
คิ้วผมสักให้มันบ่ครับ
โอ้มันโดนนี่ยังก็
คิ้วว่างามเราเลยขูดออก
โอ้มันขุดหนังซื่อๆตัวน่ะเนาะแม่นบ่ ตาเราผิดหยังมือตาเราอะ
ตาบ่เป็นหยังครับ
เราที่เป็นหยังเฮือเราส่วนเขาเราติเหรอ
ส่วนเขาเราก็กระแทกแห้ง เราเจ็บน้อยนึง เราก็เลยกระแทก
ไม่เจ็บแล้วก็อีกดีขึ้นแล้วเนี่ยเนาะแห้งแล้วเนาะ
เริ่มดีแล้ว
เปิดแล้วจะก็
ห้องไป6,000
เอา6,000เอาบอกเบอร์ในนะให้คนมักน้ำ
096
ครับ
892
ครับ
0849ครับ
ห้อยแบนเนาะเอา เพิ่งห้อยนี้สองตัวนั่งขายแล้ววะติ
ขายแล้วค่ะ
ตัว
ตัวละ6,100
ต้นห้องตัวไหน
ห้อง13
ต้นขายได้ขายเท่าไหร่
12 200
<laughs> 200 ส่งพร้อมค่าส่งเบิ้งครับนี่เอา สองตัวนี่แม่สาวนี่ตอนห้องแล้วห้อง13,000แต่เราขายแล้วครับ ขาย12,200 12,200เขาขายไปแล้วครับสองตัวตอนห้อง 13,000ไม่ต้อง นี่เทียบราคาเบิ้งเรื่องเป็นง้อตัวแม่สองตัวครับเทียบราคาเบิ้ง นี่แหละครับลักษณะที่แหละครับ ผู้ใดมีของอยู่แล้วก็เทียบเบิ้งเอาครับ มันที่ถูกมันที่แพงก็เบิ้งเอาเด้อครับ มาสองตัวนี้เบิ้งขาย12,200ตกตัวละ 6,000 กว่าบาท 6,100เป็นขายคู่ครับ โอ้ครับมาเบิ้งสายหูตัวนี้พ่อพันธุ์ เอางามๆครับนี่เบิ้งถ่ายให้เบิ้งว่าเนี่ยพ่อแล้วครับสายหู กูเบา นี่ กูเบาสายหูครับ มาแล้ว
เบิ่งราคาเรา
โอ้ยเบิ่งเชิดดีครับวันนี้ โอ้ยหูจักปานคนไทยกล้องไหมเนาะ
เท่าไหร่นะ
เอาอีหลีนะครับ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
โอ้ยอยากได้เท้าหาครับผมเนี่ย
โอ้ของเจ้าเจ้
ครับ
โอ้
ของเงิน ป๋าเสียดอกแต่ว่าหูจักราคาเราซื้ออยู่ครับ
20,000
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจ
25,000เนาะ
ครับผม
25,000
ครับ
เป็นลูกตัวไหนฮู้ป่ะเนี่ย
โอ้นี่ก็คือว่า บ่รู้ครับ
เอาเอาห้องราคาไว้เนาะ25,000ตามหัว
มันน่ะ
เอามีเบอร์บ่ฝากเบอร์บ่
ฝากเบอร์ไว้กัน
เอาเบอร์ห้อยต้นก็ได้ห้อยต้นนี่
เบอร์ห้อยต้นครับเบอร์ห้อยต้นนะ
ของห้อยต้นเดี๋ยวเอาโอเค
แม่นเป็นเบอร์ห้อยต้นแหละครับ อันนี้ผม
ผมเล่าให้ฟังซื้อ
ให้โทษโดยตรงกับเขาเลย
โอเคโอเค เอาเปิดตัวใดก็ตัวหูนะเอา25,000ไว้ที่เพิ่นว่า
ครับ
เอาบอกเบอร์ห้อยต้น
062ครับ
ครับ
398
ครับ
8736ครับ
ลูกตัวไหนรู้บ่น่ะ
บ่รู้เลยครับ
เอาจะได้โทรหาแล้วครับเนาะต่อได้อีกเนาะ
ครับต่อได้ครับ
ต่อได้หลายอยู่
ต่อได้หลายอยู่
เออไปส่งฟรีพร้อมราคานี่เนาะคันได้อะเนาะบ่ต่อกันหลายบันไดอะเอาเราของไป25,000ต่อได้อยู่ครับบ่อนขายมี น้องห้อยต้นเนาะ เอาเนี่ยครับเบิ่งเบิ่ง นี่เราห้องไว้25,000ครับบ่อนขายมีครับต่อเราเอาครับต่อเราเอา สายหู
แม่นบ่แม่นครับแต่ผมเลยอยากให้มีหูกินมานะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ที่ขอจบคลิปตลาดนัดบ้าน หนองขามไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับวันนี้ก็ได้ขายกันดีอยู่ครับ ในห้อยก็ได้ขายกันดีอยู่เป็นง้อเลี้ยง ง้อผูครับง้อผูน้อยครับ มื้อต้นๆนี่ได้ขายดีครับผมครับสวัสดีครับ